พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 17:37 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสิงห์ชัยธนินซ้อน อัยการสูงสุด นำอัยการประจำกองจำนวน 393 คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ โอกาสนี้นายสมศักดิ์เวชวิไลรองอัยการสูงสุด นายธรรมชาลีจันทร์อธิบดีอัยการสำนักงานคณะกรรมการอัยการ และนายรมศักดิ์ธรรมชัยเดชาเลขานุการอัยการสูงสุดร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้มีพระราชดำรัสแก่อัยการประจำกองถึงการปฏิบัติงานที่ต้องใช้วิจารณญาณที่เที่ยงตรงถูกต้องและใช้วิจารณญาณที่รอบคอบ
งานในหน้าที่ของท่าน ต้องอาศัย คุณสมบัติสำคัญ ประการหนึ่ง คือวิจารณญาณ อันเที่ยงตรงถูกต้อง วิจารณญาณดังกล่าวนั้น จะเกิดมีขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อคนเรา มีความรู้สึกที่ลึกซึ้ง กว้างขวาง มีประสบการณ์ที่สร้างสมมาอย่างเพียงพอ และมีใจเที่ยงตรงเป็นกลาง สามารถคิดพิจารณาสิ่งต่างๆ เรื่องราวต่างๆได้ตาม เป็นจริง จึงขอให้อัยการทุกคน หมั่นเสริมสร้างวิจารณญาณ ของตนอยู่เสมอ และปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่าง โดยใช้วิจารณญาณอันรอบคอบ ประกอบด้วยหลักวิชา หลักเหตุผล และหลักธรรม แต่ละคนก็จะสามารถปฏิบัติงานในหน้าที่ให้สำเร็จ สมบูรณ์ได้ ตามที่ตั้งใจมุ่งหมาย